ก่อนเพื่อเป็นการทบทวนตัวที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้นะคะ เวลาเราอ่านหนังสือนะคะ ถ้าเป็น PDF อะเราไม่ต้องไปซื้อปากกาไฮไลท์มา เราก็ไฮไลท์ได้ตามความชอบใจเรานะคะ เราก็จะมีหลากหลาย สีสันให้เลือกนะคะ อาจารย์ก็ใช้สีเดิมที่เขาตั้งมาไว้อะ <laughs> นะคะเขาตั้งสีเหลืองไว้อาจารย์ก็ รูดไปนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะอยู่ในโน้ตไลน์นะคะ ที่อาจารย์เคยได้ให้ไว้นะคะ แล้วก็คลิปเนอะ วันนี้อัดโอเค เมื่อวานนี้อัดไป15นาทีแล้วมันกระเด้งออกแล้วก็ทุกคนก็เพลินนะคะ ไม่มีใครมาดูตอนสุดท้ายอาจารย์ก็มานั่งดูอ่ะ คลิปอัดไปแค่15นาทีนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีสติสัมปชัญญะนะ ก็ช่วยดูให้อาจารย์ด้วยว่าคลิปมันอัดไหมนะคะ แต่ถ้ามันไม่อัดเนอะปกติรายวิชานี้อาจารย์สอนสองครั้งนะคะ ก็อาจจะเอาคลิปอีกห้องหนึ่งมาให้ดูแทนสำหรับคนที่ ขาดหายไปบางส่วนนะคะ แต่ว่าถ้าเราช่วยกันดูได้นะคะ ก็อยากให้ช่วยกันดูนะคะ ว่ามีข้อมูลตัวไหนที่ มี การอัดที่มันกระเด้งออกไปหรือเปล่านะคะสำหรับบทที่1เรื่องของการเรียนรู้เนอะสิ่งที่จะต้องให้จดให้จำก็คือ การเรียนรู้หมายถึงกระบวนการที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งเป็นผลจากที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม จากการฝึกหัด นะคะ ให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างถาวร พฤติกรรมที่เกิดจากความเหน็ดเหนื่อยจากการเสพยา เกิดจากการได้รับสารเสพติด พวกนี้ไม่ถือว่าเป็นการเรียนรู้ นะคะ สรุปก็คือการเรียนรู้เนอะ เราต้องเน้นให้เราตัวเราอะค่ะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ซึ่งตอนนี้อาจจะผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าจากประสบการณ์จริงต่างๆนะคะ มีการฝึกหัดนะคะทำไมอาจารย์ก็ถึงสั่งงานกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะเขาให้เราฝึกหัดนะ แต่ถ้าเราไม่ชอบที่คุณครูเขา สั่งงานเรานะคะ อาจารย์สั่งงานเราเราไม่ตรวจในอนาคตที่เราไปเจอกับผู้เรียนเราก็อย่าไปทำอย่างนั้นนะคะ เราก็จะช่วยลดจำนวนประชากรของคนที่ไม่ตรวจงานลงไปได้นะคะ ตอนเรียนนั้นก็ไม่ชอบที่อาจารย์เขาไม่ตรวจ พอไปเป็นครูก็อ้างนั่นอ้างนี่นะคะทำเหมือนเขาเนาะก็ คิดเอาเองนะว่ามันดีไม่ดียังไงนะคะ ต่อมากระบวนการเรียนรู้นะคะ ของคุณมัทุรสนะคะ แบ่งกระบวนการเรียนรู้ออกเป็น5ขั้นตอนนะคะ จะเกิดอะไรเกิดได้ต้องมีสิ่งเร้ามากระตุ้นก่อนนะคะ สิ่งเร้าเป็นสิ่งที่สำคัญในการจัดการเรียนการสอนนะคะอาจารย์จะบรรยายประมาณไม่ถึง20นาทีนะทบทวนในบางส่วนแล้วก็จะเริ่มกิจกรรมการนำเสนอนะคะของเรานะคะ สิ่งเร้าจะช่วยเรื่องของกระตุ้นความสนใจ เมื่อเราได้สิ่งเร้าแล้วอะค่ะ เราก็จะรับรู้ว่ามันมีสิ่งบางสิ่งมาสัมผัส ข้อสอบบางครั้งเขาจะให้เรียงลำดับกระบวนการเรียนรู้ อาจารย์เลยฝึกให้วิเคราะห์ก่อนว่าทั้งหมด ตอบสนองมันต้องอยู่สุดท้ายอยู่แล้ว นะคะเพราะว่าเป็นผลที่แสดงออกมานะคะสิ่งเร้าต้องมาอันแรกพอมีสิ่งเร้าเราก็รู้ว่ามีมาสิ่งมาสัมผัส ทำให้กระดูกไขสันหลังเนอะกับสมองนะคะเอกชีวะอาจารย์ก็เลยพูดได้นะก็จะเกิดการรับรู้นะคะว่ามีสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็มีการสรุปความคิดเห็นนะคะแล้วก็ถึงจะตอบสนองออกไปได้นะคะดังนั้นถ้าเขาออกมา5อันเนี้ย ให้เรียงลำดับนะคะเราต้องเรียงลำดับตามนี้ภาพแตกมากนะคะสิ่งเร้าการสัมผัสการรับรู้มโนทัศน์การตอบสนอง เวลาที่อาจารย์ทำข้อสอบได้เร็วนะคะสิ่งหนึ่งก็คืออาจารย์จะเลือกช้อยก่อนว่าตัวไหนที่อาจารย์รู้เรื่องของการตอบสนองนะคะ อาจารย์ก็เลยเอาการตอบสนองไว้ช้อยสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็จะตัดช้อยอื่นๆทิ้ง นะคะแล้วก็ การทำข้อสอบช้อยของอาจารย์ก็จะทำได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็คือตัดช้อยที่ไม่จำเป็นออกเรื่องการอ่านเราก็ลดลงนะคะระยะเวลาการทำข้อสอบก็มากขึ้นทำให้เรามีเวลาทวนอันอื่น นะ เคล็ดลับการทำข้อสอบช้อยนะคะอาจารย์จะพิจารณาช้อยที่มีความเป็นไปได้นะคะแล้วก็ เลือกเฉพาะช้อยที่เป็นไปได้นะมาอ่านอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ ถ้าตอบไม่ได้อาจารย์ก็จะเหลือช้อยเดาแค่2ช้อยเนี่ยโอกาสที่อาจารย์ได้คะแนนก็จะสูงมากขึ้น ต่อมานะคะ องค์ประกอบการเรียนทั้งหมด ของใครเป็นไหมอ่ะของอาจารย์รู้สึกว่ามันขาดขาด อาจารย์ดูที่มือถือปรากฏว่ามันหมุนหมุน นะถ้ามันหลุดไปหรืออะไรนะแจ้งอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ใช้เน็ตมหาลัย องค์ประกอบการเรียนประกอบด้วย3ด้านนะคะก็คือองค์ประกอบด้านร่างกาย นะคะ ถ้าร่างกายไม่พร้อมป่วยเจ็บป่วยนะทำให้การเรียนเนี่ยค่อนข้างจะไปได้ช้าด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องบอกให้ผู้เรียนรักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้เรื่องสถานการณ์โควิดนะอาจารย์ก็ ไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังนะคะลดการเดินทางได้ก็ดีนะคะอย่างวันนี้อาจารย์ก็ต้องออกมาเซ็นเอกสารนะ ก็มีความจำเป็นกันนะคะงานก็ต้องทำ <laughs> องค์ประกอบด้านจิตใจนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะ บางทีเราชอบครูคนนี้แต่ไม่ชอบเนื้อหาเขาเลยอะเราก็เรียนนะ ตั้งใจเรียนด้วยตอบพร้อมตอบนะคะ แต่ว่าบางคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเนาะก็หาหมอนะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะเราเริ่มรู้ตัวว่าเรามีอาการผิดปกตินะคะเราก็ไปหาหมอก่อนนะคะอย่าไปคิดว่าไม่เป็นไม่เป็นนะคะหาไว้ก่อนนะคะเพื่อความสบายใจนะคะรักษาแต่เนิ่นๆก็จะทำให้เรามีสมาธิได้นะคะสำหรับเด็กบางคนนะคะที่มีปัญหาเนอะ ต้องถามคุณครูก่อนหน้าเราว่าเด็กคนนี้เขา มีปัญหาเรื่องสมาธิหรือเปล่าเขามียาต้องรับประทานหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเขารับประทานยาเขาจะเกิดอาการเสื่อมซึมนะคะ ความรับรู้เขาจะช้าลงพวกเด็ก alert พวกเด็กที่แบบ alert ตื่นเต้นตลอดนะคะขวนขวายอยู่ไม่นิ่งนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะได้ยาไปก็คือจะนิ่งอึนๆนะคะ องค์ประกอบทางด้านสังคมนะคะเสริมแรงยกย่องชื่นชมเด็กที่ทำดีนะคะ ต่อมา ทฤษฎีนะคะ7ทฤษฎีแต่อาจารย์อะเอากลุ่มที่เน้นการผสมผสานออกของเราเนอะแต่จริงๆแล้วมันมีกาเย่นะคะแล้วก็มีอื่นๆที่มีการผสม ทฤษฎีการเรียนรู้หลากหลายอะค่ะเข้ามานะคะแต่อาจารย์มองว่าผสมผสานมันมีไม่ได้เยอะแล้วกาเย่ต้อง9ขั้นนะคะอาจารย์เคยสอนด้วยกาเย่ นานมากนะคะเนื้อหาไม่จบสักทีนะคะเพราะว่าขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะนะคะ กลุ่มทฤษฎีที่เน้นฝึกจิตหรือสมองเนอะทั้งหน้ามีที่เหลืองๆเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าควรจำ เวลาที่ อาจารย์นะต่อให้อาจารย์เป็นคนจำเก่งแค่ไหนนะอาจารย์ก็จะ มีเนื้อหาพื้นที่จำเพาะที่อาจารย์จะจำได้อะค่ะอาจารย์ก็จะจำเป็นแค่ว่า เน้นการฝึกจิตหรือสมองจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มย่อยกลุ่มย่อยแรกก็คือจะสุดโต่งเลยเชื่อในพระเจ้านะคะคนเหล่านี้พอเชื่อในพระเจ้าก็ต้องลงโทษนะคะลงโทษเพื่อให้คนเขาจำได้ เวลาอะไรก็ตามมันก็มีฝั่งซ้ายมันก็ต้องมีฝั่งขวา อีกฝั่งหนึ่งของเรื่องของจิตและสมองนะคะเขาเชื่อว่ามีเหตุมีผลของมนุษย์ นะคะมีเหตุมีผลของมนุษย์ การเรียนอะไม่จำเป็นต้องใช้การบังคับ สองทฤษฎีนี้ก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาที่อยู่ในเรื่องของจิตและสมอง นะคะนักปรัชญาคนโบราณ มันเป็นยุคแห่งการเริ่มต้นเนอะก็จะต้องเป็นนักปรัชญาก็มีแค่พลาโตกับอริสโตเติลนะคะที่อยู่ในยุคที่ตั้งต้นนะคะ ต่อมา กลุ่มที่เน้นการพัฒนาตามธรรมชาติอันนี้เริ่มเหมาะแล้วนะคะที่นำมาใช้กับเด็กปฐมวัยนะคะเอกชีวะของเราจะก็คือเข้าใจเรื่องของการรับรู้ของร่างกายการเจริญเติบโตนะคะแต่เอกชีวะโชคดีที่ไม่ต้องไปบอกว่านั่งดีๆสิลูกอย่าคานไปไหนอย่ากรี๊ดใส่เพื่อนนะคะ ปฐมวัยนะมันเด็ดจริงๆนะคะ โชคดีโชคดี <laughs> นะคะเราควรจะให้เสรีภาพแก่เด็กนะคะตามความต้องการของเด็กและความสนใจตบเขาฉาดนะคะตั้งแต่หนูโตมาหนูก็ถูกบังคับมาตลอดเลยค่ะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวเองต้องการอะไรหรือสนใจอะไรนะคะเขามีคุกคิดเสนียนะคะเพื่อให้รู้ว่าเอ้ยเราอยากจะประกอบอาชีพไหนนะให้เด็กเขาได้ไปเรียนรู้อาชีพต่างๆอย่างปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่2นะคะ เหมาะกับเด็กเล็กๆ ต่อมากลุ่มที่3เน้นการรับรู้และเชื่อมโยงความคิดนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือการเรียนรู้จะต้องเกิดจากแรงกระตุ้น เห็นไหม ทุกอันเขาจะพูดถึงว่ามีสิ่งเร้ามาถึงจะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้นะคะตัวนี้ก็ จะเน้นเรื่องของการรับรู้และการเชื่อมโยงความคิด ขั้นเตรียมเป็นขั้นที่สำคัญที่สุดเวลาเราไปกรี๊ดดารานักแสดงอะค่ะเขาจะขึ้นเวทีอะเขาจะมีพิธีกรมาก่อนพิธีกรก็จะแบบว่าเอ้ยอีกแป๊บนึงนะคะเราก็จะมีพี่อ้ำมานะคะพี่นั่นพี่นี่นักร้องเกาหลีลิซ่าจะมาแต่ละลิซ่านี่คือไม่ต้องเตรียมแล้วคือทุกคนพร้อมกรี๊ดนะคะภาพเบอร์ของนางเนอะก็มีคนกดไลค์ยอดทวิตเตอร์มากกว่าที่แกเขียนเรียงความกันลงไปอีกนะคะ ก็เตรียมการนะคะก็จะแจ้งให้ผู้คนนะคะมาหยุดอยู่ดูรอเราว่าจะมีการแสดงอะไรนะคะเราให้ผู้เรียนเขาสนใจนะคะอาจจะทบทวนความรู้เดิมหรือทำให้พวกผู้เรียนนะคะเขามีสติสัมปชัญญะที่จะฟังเราต่อ นะคะให้เขาระลึกได้ว่าเอ้ยเขาจะต้องเรียนแล้วนะขั้นเตรียมนะคะเป็นขั้นที่สำคัญ มีนักพูดนะคะ เขา จะขึ้นบนเวทีเขาก็บอกกับพิธีกรว่าให้เตรียมผู้คนให้พร้อมก่อนแต่พิธีกรนะคะเป็นพิธีกรมือใหม่เข้าใจว่าการเตรียมพร้อมก็คือเขาก็ขึ้นไปบนเวทีแล้วเขาพูดว่าขอเชิญพบกับอาจารย์ตึ๊ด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 แล้วอาจารย์ก็ต้องขึ้นเลยอาจารย์ก็ มาบ่นภายหลังว่า เขาคุมคนได้ยากมาก นะคะเป็นเวทีเปิดในห้าง แล้วพอพิธีกรแค่แนะนำอ่ะไม่ได้แบบว่าจูงใจให้คนอยู่ฟังเขาอะค่ะเขาก็เหมือนว่าเอ้ยต้อง เป็นการพูดที่เขาเฟลที่สุดในชีวิตเขาพูดถึงขั้นนั้นเลยนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากให้พวกเราเฟลนะคะพูดไปแล้วนักเรียนก็ไม่สนใจเพราะว่าขั้นนำขั้นเตรียมเราอะยังไม่โอเคนะคะ ต่อมา เนี่ยคือขั้นตอนต่างๆที่ กลุ่มนี้เขามีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ย สนใจได้ ประยุกต์ใช้เนอะเรียนไปแล้วก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรนะคะเอกชีวะไม่ค่อยชอบเลขเมทริกเป็นไงได้ใช้ไหม นะคะ เรียนสายวิทย์มานะ คณิตเพิ่มเติมตัวฉุดเกรดของเอกชีวะเอกชีวะที่เก่งเลขนะถือว่าเป็นคนโชคดีนะคะ เพื่อนไม่ค่อยได้ <laughs> นะคะพฤติกรรมนิยมนะคะ คือทฤษฎีการเรียนรู้ที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนมากที่สุดนะคะ ทอนไดไดแปลว่าสองก็คือลองผิดลองถูกและทอนไดยังใช้ทดลองกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่กินปลาสอง ปลาสองคือเอียง เก่งปลาทู
แมวครับ
<laughs> แมวถูกต้องค่ะแมวนะทอนไดเนอะเวลาอาจารย์จำอะทฤษฎีพฤติกรรมนิยมอะค่ะคือมันต้องจำเยอะมาก อาจารย์ก็จะใช้สระไอกับสระโอ เป็นการ choice อะมันขึ้นมาว่าแค่คนไหนนะคะอาจารย์ก็จะดูว่าสระไอก็คือชื่อทฤษฎีการเชื่อมโยงอยู่กับสระโอ ทอนไดไดแปลว่าสองคือลองผิดลองถูกและปลาที่กินปลาสองก็คือปลาทูเนอะก็คือแมวเพราะฉะนั้นทอนไดก็ใช้แมวในการทดลองและทอนไดยังมีกฎตั้ง4กฎเพื่อจะทำให้การเรียนรู้ประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้เลยกลายเป็นความจำระยะยาวของอาจารย์เนื่องจากอาจารย์ต้องสอนวิชานี้1 ปีก็คือ2 ครั้งนะคะแต่กับพวกเราเนอะอาจารย์ก็อยากให้แค่คุ้นๆน่ะว่าอาจารย์ธิดารัตน์เขาเคยพูดเรื่องของเทคนิคการจำนะคะ อ่านช้อยมันก็จะพอแบบกระตุกกระตุกความทรงจำของเราบางส่วนขึ้นมาได้นะคะ ทอนไดสระไอเชื่อมโยงไดแปลว่าสองลองผิดลองถูกทดลองกับแมวนะคะแมวเปิดกรงออกมากินปลาทูได้นะคะกฎของความพร้อม แมวที่มันอิ่มแล้วอ่ะมันก็จะนอนเล่นในกรงนะคะแล้วก็เขี่ยเขี่ยกรงเล่นสบายสบายอารมณ์เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ผู้เรียนเขาพร้อมที่จะเรียนกับเราตอนที่เราไปสังเกตการสอนที่โรงเรียน เด็กแม่งเล่นกันอยู่นั่นแหละแล้วเราก็เลยโมโหเราก็เลยสอนเลย นั่นแหละมันก็ไม่พร้อมนะคะอาจารย์ก็เลยเขียนไว้อีกทีนึงว่าแมวฝึกหัดซ้ำๆบ่อยๆนะคะการลืมก็จะน้อยลงนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ในหัว ที่มันมีน้อยๆเราต้องจำเพิ่มนะคะเป็นการฝึกหัดวัฏจักรต่างๆของชีวะที่มันซับซ้อนนะคะทำยังไงให้มันจำได้ C สังเคราะห์แสงนะคะ C ไหนต่อ C ไหนเนอะสารเคมีต่างๆเนอะต้องพยายามฝึกหัดท่องบ่อยๆนะคะก็จะจำได้แล้วก็นำมาใช้ในการมานั่งมองใบสีเขียวสีแดงสีเหลืองพญาไร้ใบนะคะว่าเอ๊ะ มันสังเคราะห์แสงยังไงนะมันมีคลอโรฟิลอยู่ตรงกิ่งมันนั่นเองนะคะก็ต้องเชื่อมโยงกับที่เราเรียนรู้อะค่ะแล้วก็นำไปใช้อันไหนที่นำไม่ได้ใช้อะค่ะมันก็ลดหายไปเนาะ เรื่องของทฤษฎีวิวัฒนาการของเอกชีวะเนาะเอามือจับตรงก้นไม่ต้องดมนะเดี๋ยวเผื่อกลิ่นแรงนะคะก็จะมีก้นกบนะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเรามีหาง ใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าหางก็ค่อยๆลดลงการใช้ลดลงอย่างเงี้ยค่ะก็กฎของการใช้นะคะพึงพอใจนะคะมีเพื่อนบางคนก็แจ้งกับอาจารย์ว่าหนูทำดีแทบตายอะค่ะเสร็จแล้วเขาก็ไม่ชมหนูหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูก็ไม่อยากทำแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นกฎของการพึงพอใจเนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะคะอาจารย์ก็อยากให้พวกเราอะ อย่าลืมเลือนกฎสิ่งเหล่านี้นะคะ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนลองผิดลองถูกนะคะแต่ต้องไม่อันตรายมากนะ อุปกรณ์ไม่มีเอาเข็มไปลนไฟมาจิ้มเด็กเพื่อเอาเลือดมันลองดูเลือดแดงเลือดอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ไม่แนะนำนะ มันอันตรายนะคะมันอาจจะมีเรื่องของ สนิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กฎของการวางเงื่อนไขนะคะก็เป็นพาฟลอฟนะคะที่สุนัขสั่นกระดิ่งที่อาจารย์เปิดคลิปวิดีโอให้ดู นึกออกยัง นะคะพาฟลอฟนะคะเขาก็วางเงื่อนไขกับสุนัข อาหารเป็นสิ่งเร้าตามธรรมชาติแต่กระดิ่ง สั่นกระดิ่งแล้วน้ำลายไหลไม่มีหรอกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการวางเงื่อนไขนะคะเป็นสิ่งเร้าที่เราวางเงื่อนไขขึ้นมา พอลดหายไปแล้วก็ไม่ได้ สิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขคือกระดิ่งสิ่งเร้าที่ไม่ได้วางเงื่อนไขก็คืออาหาร เพราะอาหารทำให้เป็นสิ่งเร้าของมันอยู่แล้วไม่ต้องวางเงื่อนไขฉันก็น้ำลายไหลได้สองอย่างมารวมกันถึงจะเกิดการเรียนรู้เกิดขึ้น นี่คือพาฟลอฟใช้หมาทดลอง นะคะ วางเงื่อนไขที่อาจารย์บอกกระดิ่งเนอะวางเงื่อนไขก็คือกระดิ่ง ต้องมีการเสริมแรง เมื่อหยุดก็จะหายไป ฟื้นกลับคืนสู่สภาพเดิมตามธรรมชาติอารมณ์เหมือนแฟนอะเราบ่นๆอะ ตอนบ่นๆใหม่ๆมันก็โอเคอะพอหลังๆก็เหมือนเดิมอะใครไม่มีแฟนก็นึกถึงนักเรียนเราก็ได้ นึกถึงตัวเราเองก็ได้ที่เราประพฤติปฏิบัติกับผู้อื่นเนอะนะคะก็จะมีเรื่องของการฟื้นคืนธรรมชาติ แต่ใครที่โดนกระทำที่มันรุนแรงนะคะการฟื้นฟูกลับก็ใช้ระยะเวลานานเช่นเดียวกัน ที่โดนพ่อแม่ทำร้ายโดนญาติทำร้ายอะไรพวกนี้ค่ะเธอจะไปให้ความรักกับเขาแค่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วจะบอกอาจารย์ค่ะทฤษฎีอาจารย์มันใช้ไม่ได้ค่ะ คือเรายังทุ่มเทไม่พอนะคะ การเลือนหายของเขาก็เลยช้าลงนะคะการจำแนกเอากระดิ่งไปสั่นให้สุนัขอะสุนัขก็น้ำลายไหลแต่ถ้าเอาระฆังลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนะคะเอามา เขาก็มีสติจำแนกว่าเฮ้ยคนละเสียงกันน้ำลายก็อาจจะไม่ไหลได้อย่างนี้นะคะ ก็เป็นกฎของ พาฟลอฟนะคะได้พูดไว้ว่า สอนใหม่นะคะ สามารถช่วยให้ผู้เรียนเกิดความเรียนรู้ตามต้องการได้ เป็นอาชีพที่พูดเยอะมากนะคะ ก็ค่อยๆฝึกไปนะ สิ่งเร้าต้องหลายๆแบบ ไม่ต้องแจกขนมเยอะนะคะแจกคะแนนเปลี่ยนสติกเกอร์เป็นลำดับชนชั้นเลยนะคะ ซื้ออะไรร้าน20 บาทอ่ะไปหาสติกเกอร์นะแล้วก็มาปั๊มปั๊มนะคะแล้วก็เก็บสติกเกอร์ให้ดีๆด้วยเพราะว่าเด็กมาขโมยที่โต๊ะแล้วปั๊มกันเพลินเลยนะคะ ก็ใช้ไม่ได้อีกนะคะ ต่อมา วัตสัน ตรงข้ามบิ๊กซีเราอะมีร้านวัตสัน ตอนเย็นๆหรือตอนเช้าๆนะจะมีหนูท่อตัวเบ้อเร่อเลย สรุปวัตสันน่ะ อาจารย์ให้จำว่าเป็นหนูนะคะหนูในการ ใช้หนูในการทดลองนะคะแต่วัตสันเนี่ยใช้หนูขาวตัวน่ารักน่ารักหนูทดลองวิทยาศาสตร์อะค่ะ มาให้เด็กเล่น เด็กก็ไม่ได้กลัวหนูเลยแต่พอ ทดลองครั้งต่อไปเขาเอาหนูมาพร้อมกับตบเสียงดังๆนะคะมีเสียงอะไรที่ทำให้เด็กตกใจเด็กร้องเด็กก็เลยเริ่มกลัวหนูขาวทั้งๆที่ตอนแรกไม่ได้กลัว นะเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นกฎของการเรียนรู้ว่าสามารถลดพฤติกรรมหรือก่อให้เกิดพฤติกรรมต่างๆได้นี่คือวสันต์ จำไว้นะตรงข้ามบิ๊กซีมีร้านวสันต์นะหนูท่อหนูท่ออาจารย์ธิดารัตน์ก็พูดถึงหนูท่อ นะคะน่ากลัวไหมน่ากลัวขนาดแต่โตแล้วอาจารย์ยังกลัวเลยหนูตัวเท่าแมวเลยแก <laughs> นะคะก็อันนี้ก็ใช้คุณแม่ปลอบประโลมนะคะ เด็กก็จะเลิกกลัวหนูขาวนะคะเหมือนกับเด็กที่กลัวที่มืดเด็กที่กลัวบันไดเลื่อนเด็กที่กลัว การอยู่คนเดียวนะคะค่อยๆปลอบประโลมเขาก็จะดีมากยิ่งขึ้น กันทรีใช้แมวอีกแล้วลูกเหมือนกับทอนไดนะคะใช้แมวเหมือนกันนะคะเอาปลาแซลมอนวางไว้นะแมวก็จะเกิดการเรียนรู้ว่าจะกดตรงไหนเพื่อจะได้ออกไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างทำครั้งเดียวอ่ะก็ไม่ต้องทำซ้ำแล้วก็คือได้เลยนะคะ ได้เลย ปั่นจักรยานเนี่ยถ้ามันได้ครั้งแรกนะมันก็จะได้ยาวไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ อันนี้สกินเนอร์นะคะใครได้กิน นอหนูได้กินนะคะหนูวิ่งนั่นชนนี่เนอะก็เลยได้อาหารกดตรงคานนะคะที่ เป็นคลิปฝรั่งนะคะ หนูก็จะได้กินอาหารออกมานะคะ นี่กล่องนะคะ อีกนิดนึงนะคะ การเสริมแรงอย่างไม่เป็นระบบนะดี คือผู้เรียนอ่ะเขาจะ เรียนรู้ว่าทั้งชีวิตเขาอ่ะไม่ใช่ว่าทำดีทุกครั้งคนจะต้องชม สังคมโลกสังคมไทยไม่ว่าสังคมไหนไม่มีใครเข้ามาชมใครตลอดเวลาหรอก การทำดีทุกครั้งก็ไม่ได้ว่าจะมีคนชมทุกครั้งการทำแย่บางครั้ง ก็คนก็ไม่เห็นเหมือนกันนะคะ ดังนั้นการเสริมแรงอย่างไม่เป็นระบบจะทำให้ผู้เรียนได้ลุ้นว่า เฮ้ยฉันต้องตั้งใจตลอดนะเผื่อได้รับการเสริมแรงนะคะบางทีแบบ ได้รับการเสริมแรงจนชินๆอ่ะมีเพื่อนอาจารย์บางคนได้ที่หนึ่งตลอด ก็ชินๆอ่ะ เราเหรอที่หนึ่งไม่เคยได้เห็นเลยนะคะพุทธินิยมนะคะก็คือเกสเตลนะคะ อาจารย์มี powerpoint ให้ดูสำหรับเกสเตล อันนี้ต้องเปิดไมค์นะ อ่ะ ครูมีการบอกให้เปิดไมค์ เห็นภาพยัง เห็นนางฟ้าหรือปีศาจนะคะเห็นนางฟ้าหรือปีศาจถ้าเห็นเป็นนางฟ้าให้กดสติกเกอร์รูปเยี่ยม เยี่ยมถ้าเห็นเป็นรูปปีศาจให้กดรูปหัวใจ เอาใหม่ตอนนี้อาจารย์บังอยู่ค่ะ เห็นเป็นรูปเอียงเอา นางฟ้า นะมีรูปหัวใจมาเยอะเลยคนที่ยึดรูป ปีศาจนะคะก็คือจะมองสีดำมีหัว มีหู มีดวงตามีปากมีปีกนะคะ ส่วนคนที่ยึดเป็นนางฟ้าตรงนี้คือปีกนางฟ้า นี่คือหัวนางฟ้านี่คือประโปรงนางฟ้านี่คือขานางฟ้า รูปหนึ่งรูปนะคะ แล้วแต่เรามองว่าพื้นดำหรือพื้นขาวเป็นตัวต้นแบบที่เราจะดู เนอะก็จะทำให้เรา เห็นแตกต่างกัน ต่อมารูปที่สอง เห็นเป็นผู้หญิงหรือเห็นเป็นพาน ผู้หญิงกดเยี่ยม เห็นเป็นพานกดหัวใจ คุณสตรีบอกว่าคุณสตรีเห็นเป็นผู้หญิง ภัทราวดีบอกว่าเห็นเป็นพานนะคะผู้หญิงนี่ไงมองหน้ากันจะจุ๊บกันอยู่แล้วนี่นะคะผู้หญิงสองคน นะคะอันนี้ก็เป็นพาน นะอย่างเงี้ยคือเกสเตามองว่าสิ่งบางสิ่งอ่ะมันสามารถมองได้หลายอย่าง สาวผู้หญิงสาวสวยกดเยี่ยมหญิงชรากดหัวใจ มีคนกดเยี่ยมมีคนกดเยี่ยมนะคะมีคนกดหัวใจนะคะ อาจารย์ให้เวลามอง เราควรจะเห็นได้ทั้งสองแบบ ใครเห็นสองแบบแล้วตบมือให้ตัวเองหน่อยกดสติกเกอร์อันที่สาม เห็นทั้งเป็นสาวสวยเห็นทั้งเป็นหญิงชรา กดตบมือ กิตติพรเห็นเว้ยกิตติพรเก่ง นะคะปานไพลินก็เห็น อ่ะเฉลย คนแก่นี่คือตาคนแก่นี่คือจมูกคนแก่ปาก เห็นเป็นหญิงสาว คางของหญิงสาว เป็นคอแบบว่าติดสร้อยติดสร้อยนะคะ นะคะก็เห็นได้สองแบบและกฎแห่งการสิ้นสุดนะคะ คือแม้ว่าจะไม่เห็นเป็นสามเหลี่ยม ชัดๆอะค่ะ ไม่ต้องวาดเส้นจนครบอะคนเรามันก็เดาได้ นะคะประสบการณ์เดิมต่อจากสถานการณ์นั้นๆจะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ 4-5 รูปนี้ก็เป็นทฤษฎีของเกสตัลนะคะอาจารย์ก็เลยดึงรูปเข้ามาเพิ่มให้จะได้ เข้าใจนะคะ แต่ตอนนี้เมาส์อาจารย์มันมองไม่เห็นอีกแล้ว ต่อมานะคะ เก่งมากเก่งมาก ต่อมานะคะ ก็จะมา เป็นทฤษฎีอื่นๆที่เขามาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนนะคะทฤษฎีสนาม นะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนก็คือในโลกเราอะค่ะ การจัดการเรียนรู้ก็คือให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจเรื่องของแรงจูงใจแล้วก็แรงขับเคลื่อนนะคะ ที่จะอยู่ในโลกได้ เรื่องของเครื่องหมายการให้รางวัลนะคะการไปถึงจุดเป้าหมาย นะคะใช้สัญลักษณ์ เพียเจ นะคะ เจนจะพยายามพาไปโคเลอร์ชื่อโคก็จริงแต่เขาไม่ได้ใช้โคนะคะใช้ลิงในการทดลอง นะคะที่ลิงสอยของต่างๆชื่อว่าโคเลอร์ นะคะอันนี้บรูเนอร์ที่วันนี้มีเพื่อนจะมานำเสนอด้วย มัสโลกฎ5ขั้นนะคะ เป็นคนที่เรียนปรัชญาเนาะพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากนะคะพวกนี้เขาก็จะมี บอกหลักการเรื่องของการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ผสมผสานก็คือการเย่บอกว่าการเรียนรู้ควรจะมีทั้งหมด9ขั้นตอน เพื่อทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะคะแต่สอนจริงๆถ้าสอน60นาทีนะคะในหัวเรื่องที่ใหญ่ จัดไม่สำเร็จเลยสักรอบหนึ่งนะคะอาจารย์ว่าอาจารย์คุมเวลาดีแล้วนะก็ยังไม่ดียังไม่สามารถทำได้นะคะ แต่เขียนบทงานวิจัยอาจารย์ชอบเขียนพวก9ขั้นเขียนได้ยาวดีนะคะเนี่ย9ขั้นของกาเย่นะคะ อาจารย์ก็พยายามใส่แต่ว่า ลองมาหลายรอบแล้วก็เวลาไม่พอนะคะกลายเป็นอัดแน่นเกินไป นี่คือ7กลุ่มของทฤษฎีการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้จาก